สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงมากินส้มโอให้ดู ส้มโออันนี้อ่ะหญิงผ่าเอง ผ่ามาจากลูกนี้ ที่เอามาอวดเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือลูกค้าให้ส้มโอมา ตั้งแต่ จะสองอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็คือวันนี้หญิงเพิ่งมาผ่า แล้วหญิงผ่ามาแบบนี้ ผ่ามาเป็นแบบ สวยเลยนะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรพัน พันอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่ามันออกมาแบบนี้ นี่ เดี๋ยวหญิงจะมาแกะให้ดู คือแบบ ชิมไปแล้วนิดนึง อร่อย ก็เลยแบบอัดคลิปหน่อยละกัน แล้วจะมากินให้ดู อันนี้ลูกค้าให้มาจะสองอาทิตย์แล้วหญิงก็ไม่รู้ว่าส้มโอมันจะเก็บได้นานขนาดนี้ ใครยังไม่นอนบ้าง มา เดี๋ยวแป๊บนึง ฉ่ำแบบนี้เลย นี่แกะให้ดูเลย อ๋อ โอ้ เป็น เป็นแบบ อร่อยนะ ไม่จิ้มก็อร่อยแล้ว อืม หล่นเต็มหมดเลย เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูก่อน จิ้มแบบนี้เลยแล้วกัน จิ้มแบบเป็นอัน อืม ตก จิ้มแบบเป็นอันเลยนะ เพราะหญิงกินคนเดียว มีน้ำจิ้ม อืม อืม ดีมาก อีกคำ อือหือ มันดีมากทุกคน คือแบบอร่อยมาก แป๊บนึง แกะเต็มอันให้ให้ดูจะเป็นแบบนี้มา อืม อร่อย ส้มโอตอน สี่ทุ่มจะห้าทุ่มนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ วันนั้นได้ทั้งผัก ได้ทั้งส้มโอ ฟินมาก อร่อยจริง แล้วปอกเองด้วยนะ อืม มันไม่ได้เปรี้ยวนะทุกคน มันกำลังดีเลย ให้ดู โอ้ อืม ลูกใหญ่ ฉ่ำมาก เดี๋ยวจะไปกินต่อแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณลูกค้านะคะ